สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนาขาลุย channel คือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดเมนูทอดแมงจีนูนดิน ไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่คือแมงจีนูนดินเนาะค่ะวันนี้อีแม่ไปกลนมา เฮาสิไปแกะปีกกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งขั้นตอนการทอดเลยค่ะ
เออน่ะใช่เออ ทอดแมงจีนูนค่ะ แมงจีนูน
ทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของ แมงจีนูนดินทอดเนาะคะ เฮาสิมาซิมกันเนาะค่ะว่าสิแซ่บบ่ อืม อืม คันกินกับข้าวนี่แซ่บแฮงเลยค่ะ รสชาติมัน นัว อืม แซ่บ สำหรับคลิปนี้แมงจีนูนดินทอดก็จบลงแล้วนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำเลยเด้อค่ะ บ๊ายบาย